私と一緒に夢の世界に行きましょう。
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีเล่น Lunox นะคะ จะมาอธิบาย skill ทั้ง 4 แล้วก็ trick เล็กๆ ในการใช้ ulti ทั้ง 2 อย่างในการเข้า fight หรือหนี fight ให้มีประโยชน์มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดู skill ต่างๆ กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะอธิบายว่า Lunox เนี่ยจะมีพลังติดตัวก็คือ เขาจะไม่ได้รับเอฟเฟกต์จาก item ลด cooldown นะคะ ดูตอนนี้นะว่าเรามีลด cooldown 5%ใช่ไหม แล้วเราจะลองออกของที่เป็นการลด cooldown เช่นสมุดเวท แล้วก็ชิ้นส่วนกันเวลาใช่ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยลด cooldown อยู่ที่ 40%แล้วก็จริง แต่ว่าเราจะไม่ได้รับเอฟเฟกต์นั้นก็คือ ulti เวลามัน cooldown กี่วิอะ ulti มัน cooldown 25 วิใช่ไหม มันก็จะ cooldown 25 วิเหมือนเดิม มันจะไม่มีการลดลง แล้วถามว่าทีเนี้ยถ้าเราออกของลด cooldown มาแล้ว แล้วเราจะได้ประโยชน์ไหม จริงๆแล้วมันได้ประโยชน์อยู่นะคะ จากการที่ดูนะ ทุกคนสังเกต stack บนหัว Lunox มันจะมีเม็ดกลมๆอยู่ 4 เม็ดใช่ไหม เดี๋ยวเราจะอธิบายละเอียดตอนที่อธิบาย skill นะคะตอนที่เราใช้ skill หนึ่งเนี่ย เราจะได้เม็ดสีเหลืองมาเม็ดหนึ่งใช่ไหม ตอนนี้เขาเรียกว่าการอยู่ในร่างแสงสว่าง ตอนที่เราอยู่ในร่างแสงสว่างเนี่ย 120%ของการลด cooldown อ่ะจะถูกเปลี่ยนมาเป็นป้องกันเวทแล้วก็ป้องกันกายภาพนะคะ ดูตรงนี้นะ ดูตรงพลังป้องกันกายภาพมันจะมีบวกมาอีก 48 แล้วก็พลังป้องกันเวทจะบวกมาอีก 48 ใช่ไหม ส่วนถ้าเราใช้ skill 2 ก็คือ skill สีม่วงตรงเนี้ย มันเป็น skill แบบความมืดใช่ไหม 80%ของการลด cooldown อ่ะจะถูกเปลี่ยนมาเป็นเจาะเกราะเวทนะคะ ตรงเนี้ยนี่ดูนะ ดูตรงเจาะเกราะเวทตรงนี้จะเพิ่มมาเป็น 32%ค่ะ ถามว่าลด cooldown ที่เราออกมันไม่ลดให้มันไปอยู่ไหนก็คืออยู่ตรงนี้แหละ แล้วทีนี้มาดูเรื่อง skill 1นะคะ skill 1กับ skill 2เนี่ย มัน cooldown ร่วมกันนะ ก็คือเนี่ย ถ้าเรากด skill 1ปุ๊บ skill 2ก็จะ cooldown ปุ๊บ กด skill 2 skill 1ก็ cooldown เหมือนกัน skill 1ก็จะเป็นอะไรง่ายๆอย่างนี้กดปุ๊บ เป็นการฟื้นฟู HP ให้ตัวเองนะคะ แบบเนี้ยแค่นี้นั่นแหละ แค่นี้เลย skill 2เนี่ย มันจะสามารถล็อกแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะแค่แตะก็ได้ ถ้าเกิดศัตรูยืนอยู่ตัวเดียวมันจะล็อกเป้าหมายให้อัตโนมัติ เราแตะไปแบบเนี้ยนะคะ นี่แหละ skill 1กับ skill 2มีประมาณนี้ ส่วน skill 3 skill 3ก็คือการ นี่ทำแบบนี้ออกไป จะบอกว่า skill 2 skill 3แล้วก็ ulti ของความมืดอะค่ะ มันจะสามารถช่วย slow ศัตรูได้นะ สมมุติว่าถ้าเราจะ blink ใช่ไหม ตอนที่เราอยู่ในร่าง ulti มืดเนี่ย เรา blink แล้วเราก็กด skill 3ด้วย แล้วก็กด 2 2 รัวๆ เพราะตอนที่เราใช้ ulti ของ ความมืดอะค่ะ มันจะทำให้ skill 2ไม่มี cooldown ทีนี้เรามาดูเรื่องของ ulti นะคะ เรื่องของ ulti มันจะมีถ้าหลายๆคน ถ้าเราไม่ได้เล่นบ่อยจริงๆอะเราจะสับสนว่า เอ๊ะ ทำไมบางที ulti มันเป็นสีเหลืองหรอ ทำไม ulti มันเป็นสีม่วง มันเกิดจากตัวนี้นะคะ stack ข้างบนหัวเนี่ย ที่บอกว่ามันมีอยู่ 4 จุด 4 ลูกกลมๆเนี่ยนะคะ 2 จุดซ้ายมือจะเป็น stack ตอนที่เราใช้ skill แสงสว่าง ก็คือ skill 1อะค่ะ เนี่ย สมมุติถ้าเราใช้ 1 ครั้งปุ๊บ เนี่ย มันก็จะเพิ่มมา 1 ถ้าเราใช้ skill 2 กลับไปปุ๊บ ไอ้สีเหลืองๆเนี่ยมันก็จะลดไป 1 ใช่ไหม ถ้าเราใช้ skill 2 อีกครั้ง มันก็จะ เทไปอยู่สีม่วง ใช่ค่ะ มันเป็นการกลับไปกลับมาของการใช้ skill นะ แล้วก็ทีเนี้ย ตอนที่เราใช้ skill 1 ปุ๊บใช่ไหม เห็นไหม ถ้าเกิดว่า จุด ตรงนี้มันเป็นสีเหลือง ก็คือ ulti ของเราก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ถ้าเราใช้ skill 2 ปุ๊บ แล้ว stack มันอยู่ สีม่วงอย่างเงี้ย ก็คือตอนนี้เราอยู่ในร่างความมืด ulti เราก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะคะ ทีนี้มาดู รายละเอียดของ ulti เนาะ ulti อันแรกก็คือ ulti ตอนที่เราอยู่ในร่างของแสงสว่างใช่ไหม ตัวเนี้ยมันจะทำให้เราเป็นอมตะอยู่ แป๊บหนึ่ง ไม่แป๊บนะ นานอยู่นะ นิดนึงอะ เนี่ยนะคะ ถ้าเรากดมันก็จะเป็นเงี้ย สมมุติตอนนี้นะป้อมตีใช่ไหม เนี่ย แต่เรากดแบบเนี้ย เราก็จะไม่เป็นอะไรแล้วเราก็หนีออกมา ค่ะ อันนี้มันเอาไว้หนีไฟนะ หรือว่าจะเอาเป็นการเข้าไปทำ damage ก็ได้ แต่ว่าต้องแน่ใจก่อนว่าเราเข้าด้วยแสงสว่างแล้ว อีกทีมอีกฝั่งเขาจะตาย เราต้องไม่ตาย ซึ่ง เราส่วนมากเราก็ตาย แต่ว่า ถ้าเกิดไอ้ trick เล็กๆตรงเนี้ย ทุกคนเอาไปประยุกต์ได้อะน่าจะโอเคนะคะ แต่เราก็ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้น แต่คิดว่าถ้าทุกคนรู้ trick ตรงเนี้ย น่าจะทำได้ค่อนข้างดีนะ น่าจะเป็นประโยชน์ มาพูดถึง ulti ของสีม่วงใช่ไหมคะ ulti สีม่วงที่พูดไปแล้วคร่าวๆก็คือ ถ้าเราเนี่ย เรา ต้องไอ้นี่ก่อนนะว่าเราจะ บิงไปทางไหน อย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ย skill 2เราก็จะยิงได้รัวๆใช่ไหม ซึ่งมัน lunox มันจะเล่นยากนิดนึง ถ้าเกิดเราต้องตัดสินใจว่าเราอะควรเข้าด้วย ulti ไหน บางทีถ้าเราตัดสินใจแล้วอะเราอยู่ใน fight กับเพื่อนกำลัง gank อยู่เลย แล้วเราตัดสินใจแล้วว่า เนี่ยจะเข้าด้วย ulti ความมืดนะ แล้วเราก็ blink ไปอย่างงี้ใช่ไหม แล้วยิง แต่ว่ามีคนมาซ้อนด้านหลังเราอย่างเงี้ย บางทีเราก็ keep stack กลับมาที่ stack แสงสว่างไม่ทัน แล้วมันจะทำให้เราหนีไม่ทันใช่ไหมคะ หรือว่าถ้าเราตัดสินใจเข้า fight ด้วยแสงสว่าง แต่แสงสว่างเนี่ย ulti อันเนี้ยมัน damage ไม่ได้แรงเท่ากับสีม่วงไง แล้วทีนี้พอเราหลุดจากแสงสว่างปุ๊บ แล้วเราก็ฆ่าไม่ทันเขาหนีไปแล้วอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยเป็นความยากนิดนึงในการที่เราจะเล่นแล้วก็ให้มันได้จังหวะดีๆอะที่จริงเราคิดว่าทุกคนก็ต้องฝึกแหละเนาะ แต่ก็นั่นแหละ รู้ไอ้ตรงนี้ไว้นิดนึงก็ดี เดี๋ยวนะ <coughs> มันจะมี trick ตรงนี้นะคะ สมมุติว่า ถ้าเราอยู่ในล่าง ถ้าเราตัดสินใจว่าจะเข้า fight ด้วย ulti ของแสงสว่าง keep stack เหลืองตรงเนี้ยไว้แค่จุดเดียวนะ ก็คือจุดเนี้ย ไว้แค่จุดเดียว ถามว่าทำไม สมมุติว่าถ้าเรา keep ไว้2 stack ใช่ไหม เป็นอย่างนี้แล้วเราตัดสินใจว่าเราจะเข้า fight นะ แล้วเราก็ไปเปิด ulti เหลืองใช่ไหมคะ พอเปิด ulti เหลืองปุ๊บเขาใกล้ตายแล้ว พอเราหลุดจากเหลือง เราต้องมาใช้ skill 2อีกที มันพอใช้ skill 2อีกทีปุ๊บ ตอนนี้ ulti มันก็ยัง cooldown อยู่ เพราะว่า จุดของเรายังเป็นจุดเหลืองไง มันก็ยังแบบไม่สามารถใช้ ulti ของความมืดได้ใช่ไหม เราต้องกดความมืดอีกที เราถึงจะ blink ได้เงี้ย ตรงนี้มันทำให้เสียเวลาไปนิดนึงประมาณแบบ วิสองวิอะ แต่มันก็สำคัญไหม แนะนำว่า ให้ทำแบบนี้นะ ให้ keep stack ไว้แค่จุดเดียวค่ะ เนี่ยสมมุติว่า เนี่ยเราตัดสินใจจะเข้าแล้วเราก็ stack เหลืองแค่เม็ดเดียวนะ พอเราหลุดจากเหลืองปุ๊บใช้ ulti เราก็กด skill 2ครั้งนึงแล้วมันจะสามารถ blink ได้เลย แล้วเราก็ช่วยเพื่อนยิงได้ต่อ วิธี combo Lunox ให้ใช้ ulti ทั้ง2อย่างได้อย่างมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการ combo ร่วมกับ flicker ฝั่งเนี่ยเขาเหลือเลือดน้อยแต่ว่าเขาอยู่ในป้อมนะคะ มันจะเป็นอันนี้มันต้องมือเร็วนิดนึงนะ ก็คือเราจะต้อง blink ตัวนี้ flicker แล้วก็ 3 ตัวนี้นะคะ skill 3 แล้วก็ skill 1 แล้วก็กด ulti อีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง ulti ครั้งถัดไปอ่ะมันจะเป็น ulti ของแสงสว่าง เดี๋ยวลองดูนะคะ
実りのせいで。
ปิง flicker 3 1 4
First blood. Double kill. Triple kill.
แบบนี้นะคะ ก็คือมันจะต้องมือไวๆนิดนึงนะ แต่ว่าอันนี้มันต้องชัวร์นิดนึงอ่ะเพราะว่าเราต้องเสีย flicker ไปถ้าเกิดว่า เราไม่ชัวร์ ก็ลองดูค่ะ ต้องกล้าๆเล่นนะ แล้วก็ มันก็มีประมาณนี้นะ ไอเทมส่วนมากนะคะ เราความชอบของเราก็คือเราชอบออกเป็นตัวนี้ เพราะว่า lunox มันใช้ mana เยอะใช่ไหมใช้เป็นรองเท้าปีศาจแล้วก็นาฬิกาแห่งโชคชะตากับกระบองสายฟ้า เพราะว่านาฬิกาแห่งโชคชะตากับกระบองสายฟ้ามันจะ combo ร่วมกัน เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะคะว่าเล่นได้ยังไงนะ
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches.
眠りのせいで、かつての自分も忘れてしまいました。
First blood.
あなたとは夢であった気がします。
An enemy has been slain.
美しいもののためなら、私が犠牲になっても構いません。
You have slain an enemy. Enemy has been slain. Double kill. An ally has slain the turtle. Okay.
均衡こそが唯一の真理なのです。深すぎる眠りのせいで、かつての自分も忘れてしまいました。秩序と混沌、どちらかが欠けてもいけません。
In a minute. Initiate retreat.
なぜ争いがやまないのでしょう。
Wait.
You have slain an enemy. Double kill. Attack the turtle. Attack the turtle. An ally has slain the turtle.
人生
Monster kill.
どちらかが欠けてもいけません。
Mega kill.
美しいもののためなら、私が犠牲になっても構いません。
Godlike. Ally has been slain. Launch attack.
目の前にある
Enemy has been slain.
夢なのかもしれませんね。
Unstoppable! Double kill. Legendary!
美しいもののためなら、私が犠牲になっても構いません。
Monster kill! An enemy has been slain. Mega kill! Monster kill! Godlike! Double kill! Victory!
I just need this to be real. I don't need no fairy tale. You don't need to kill a dragon for me.